ครับสวัสดีพี่น้องเพื่อนครูชาวปฐมวัยนะครับอาอาจจะทั้งโคราชเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ มาพบปะกันนะครับ สำหรับแนวทางในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย สามถึงหก ปีนะครับสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านช่วงนี้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ซึ่งยังขาดความความเข้าใจในการจัดการศึกษาสำหรับบุตรนะครับสำหรับเด็กปฐมวัยนะครับ วันนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับในวิธีการจัดการเรียนการสอนการอบรมเลี้ยงดูบุตรนะครับสำหรับแนวทางในการพัฒนาการแนวทางการส่งเสริมพัฒนาการเด็กนะครับ ให้ได้รับ การพัฒนาทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม ด้านจิตใจ และด้านสติปัญญานะครับทำอย่างไรนะครับ เด็กจะมีคุณภาพและต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นเราจึงจะจำเป็นที่จะต้องจัดประสบการณ์ให้เด็กเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขนะครับและเหมาะสมกับวัย พ่อแม่ผู้ปกครองเป็นส่วนที่จำเป็นอย่างมากในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทำอย่างไรให้จัดการศึกษา ให้ความรู้แล้วก็บ่มเพาะ จิตใจเด็กนะครับได้ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้จัด จัดทำนะครับ แนวทางการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย อายุระหว่าง สามถึงหก ปีขึ้นนะครับสำหรับพ่อแม่และผู้ปกครองนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ปกครองให้พ่อแม่นำไปใช้ในการจัดกิจกรรม ให้เกิดกับเด็กนะครับ ภายใต้การร่วมมือระหว่างครูผู้สอนด้วยนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำได้ง่ายๆนะครับ เน้นการเล่น เน้นการเล่นนะครับ เน้นการเล่นนะครับ แล้วก็ให้เด็กลงมือทำจริง โดยเฉพาะการเรียนรู้ผ่านกิจวัตรประจำวันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่พ่อแม่ผู้ปกครองพึงสอนได้ แล้วก็พึงอบรมสั่งสอนลูกได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่พ่อแม่ควรส่งเสริมกับเด็กนะครับโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นผู้กำหนดหลักเกณฑ์แล้วก็เนื้อหาสาระนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ดโดยหน่วยกลุ่มงานปฐมวัยนะครับสน.กวีศักดิ์กวีวิทยาสกุลนะครับ จะได้นำเสนอในวันนี้นะครับ ครับผมเพิ่มเติมสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ เด็กวัย สามถึงหก ปีเนี่ยเป็นวัยที่มีความสำคัญทางด้านร่างกายนะครับ ด้านร่างกายนี่สำคัญมาก สมองก็กำลังเจริญเติบโต เด็กวัยนี้มีโอกาสที่จะเรียนรู้ จะได้จำเป็นจะต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับ เช่น ตา หู จมูก ลิ้น และการสัมผัสรวมทั้งการเคลื่อนไหว การเล่น การลงมือกระทำ ด้านสำรวจ การทดลองอย่างเงี้ย นะครับ ค้นพบ ให้เด็กได้ค้นพบด้วยตนเองนะครับ ได้มีโอกาสคิดแก้ปัญหา เลือกและตัดสินใจพูดคุยนะครับ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข แต่อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้เกิดภาวะโรคระบาดนะครับ ไวรัสโคโรนานะครับ หรือโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งเราต้องเว้นระยะห่าง เพราะฉะนั้นแล้วพ่อแม่เป็นหัวใจหลักในการสำคัญ ในการที่จะต้องอบรมดูแลเด็ก เอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับ เพื่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญานะครับ ซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองคือบุคคลที่สำคัญนะครับ ในการอบรมเลี้ยงดูเด็ก ให้มีพฤติกรรมและพัฒนาการที่ดีนะครับ ด้วยการส่งเสริมและเปิดโอกาสให้เด็กได้ทำกิจกรรมที่เหมาะสมนะครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่อยู่กับอยู่อยู่ร่วมกันที่บ้านนะครับ ในช่วงนี้ เพราะว่าเราเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ระบาดในประเทศนะครับ แล้วก็ทั่วโลกเป็นอย่างอย่างมากในตอนนี้นะครับ ทำให้วิถีชีวิตเราปรับเปลี่ยนนะครับ เกิดจากสภาวะ สภาวะการเดิมที่ เราใช้ชีวิตกันอย่างปกติ เด็กนักเรียนไปเรียนอย่างปกตินะครับ ตอนนี้จำเป็นที่เด็กต้องเรียนรู้อยู่บ้านนะครับ พ่อแม่ก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับ ดังนั้นแล้วการให้ความรู้พ่อแม่ผู้ปกครอง การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการเด็กวัย สามถึงหก ปีเนี่ย อ่า เป็นเรื่องสำคัญและจำเป็น จึงเป็นที่มาของแนวทางในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยเรา สามถึงหก ปีสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ ได้จัดกิจกรรมในแต่ละวันในขณะที่เด็กอยู่ที่บ้านนะครับ เน้นกิจกรรมที่หลากหลายทำง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ โดยเฉพาะเน้นการเล่นนะครับ ให้เด็กลงมือทำกิจกรรมจริงนะครับ ให้เด็กทำกิจวัตรประจำวันร่วมกับพ่อแม่ผู้ปกครอง พ่อแม่ผู้ปกครองเราเนี่ยสามารถปรับจิตปรับกิจกรรม ให้ยืดหยุ่น ได้ตามความเหมาะสมนะครับ ได้ตามความสนใจของเด็ก และก็เหมาะสมกับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของในแต่ละบ้านด้วยนะครับ สิ่งสำคัญจริงๆเนี่ย คือไม่จำเป็นต้องให้เด็กทำครบทุกกิจกรรมนะครับสำหรับปฐมวัยเรานะครับ อาจจะ ให้เด็กได้เลือก เลือกทำกิจกรรมด้วยตนเอง นะครับเลือกทำในบางกิจกรรม แล้วก็ทำในสิ่งที่ ที่บ้านเรามีอุปกรณ์เพียงพอนะครับก็พ่อแม่ก็เล่นกับเด็กนะครับผู้ปกครองก็เล่นกับเด็กนะครับซึ่งในการเรียนออนไลน์นี้คุณครูก็จะเป็นส่วนหนึ่ง จะมีทั้งใบงานใบกิจกรรมใบความรู้ให้กับผู้ปกครองในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ อ่าตอนนี้เรามารู้จากธรรมชาติของเด็กวัย สามถึงหก ปีกันนะครับเด็กวัย สามถึงหก ปีเนี่ย มีความแตกต่างมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับเรามารู้จักเด็กวัย สามถึงสี่ ปีก่อนนะครับสำหรับเด็กปฐมวัย สามถึงสี่ ปีเนี่ยเป็นวัยที่ช่างสงสัย ช่างถามช่างสำรวจแล้วก็ช่างเลียนแบบ ชอบเรียนรู้สิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับอ่าแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงมีการถามซ้ำๆนะครับสิ่งที่ชอบสิ่งที่ตื่นเต้นสิ่งที่แปลกใหม่นะครับอ่าและยังเอาแต่ใจตัวเองนะครับอ่าตัวอย่างธรรมชาติของเด็กวัยนี้ได้แก่นะครับ สามารถดูแลตนเองผ่านกิจกรรมกิจวัตรประจำวันนะครับแต่ นะครับยังต้องอาศัยผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยดูแลคอยเก็บของเล่นให้นะครับแต่อย่าลืมเด็กวัยนี้เราต้องย้ำคิดย้ำทำให้เขาได้เก็บเองได้ช่วยเหลือตนเองนะครับ สำหรับการทรงตัวนะครับการทรงตัวในวันนี้วัยนี้ก็การเดินเดินหน้าถอยหลังวิ่งปีนป่ายกระโดดสิ่งกีดขวางในที่ไม่สูงมากก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ชอบเล่นอ ชอบการเล่นที่ต้องใช้มือและนิ้วกิจกรรมที่ชอบคือวาดภาพระบายสีปั้นการพิมพ์ภาพเพราะฉะนั้นแล้วผู้ปกครองที่จัดกิจกรรมอยู่ที่บ้านกิจกรรมการปั้นนะครับลงทุนซื้อดินน้ำมันให้เด็กได้ปั้นนะครับมีทั้งให้เด็กปั้นเองตามจินตนาการ หรือเราจะพาเด็ก ปั้นนะครับเป็นรูปต่างๆได้นะครับตอนนี้ก็ แล้วก็เด็กยังมีความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับบอกตำแหน่งเช่นข้างหน้าข้างหลังนะครับพูดเป็นประโยคได้นะครับแล้วก็ร่วม ร่วมการเล่นกับผู้อื่นได้นะครับเริ่มรู้จักการแบ่งปันแล้วก็ใช้เวลาเล่นได้ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับสำหรับเด็กในวัยนี้นะครับ แล้วก็เด็ก สี่ถึงห้า ปีเนี่ย เด็กวัย สี่ถึงห้า ปีเนี่ยจะมีความเชื่อมั่นในตนเองหนูทำถูกแล้วหนูทำดีแล้วอ่าบางบางครั้งกระโดดโลดเต้นตะโกนหัวเราะร่าเริงแจ่มใสนะครับตัวอย่างเด็กในวัยนี้นะครับสามารถมองดูตนเอง นะครับสามารถดูแลตนเองนะครับผ่านกิจวัตรประจำวันได้ นะครับเช่นกินข้าวเองล้างหน้าเองแปรงฟันเองล้างมือเองเก็บถ้วยเก็บจานเก็บชามเองนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้มือได้ดีขึ้นนะครับสามารถจับดินสอจับพู่กันได้นะครับแล้วก็วาดภาพระบายสีได้เป็นตัวมากขึ้นจากวัย เด็ก สามถึงสี่ ปีนะครับสนทนาคำศัพท์ใหม่ๆชอบเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆมีการถามคำถามอันนี้เป็นใครอ่ะอันนี้พ่อไปทำอะไรอ่ะแม่ไปทำอะไรอ่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคำถามโดยเฉพาะถ้าเราจะฝึกให้เด็กอยู่ในครัวอ่าเช่นแม่ทำกับข้าวอ่าอันนี้ใส่อะไรก่อนอ่ะให้เด็กร่วมมือร่วมกิจกรรมทำเด็กก็จะได้เรียนรู้ระหว่างทำกับข้าวด้วยไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่พอทำกับข้าวอ่ะเอ้ยถอยไปไกลๆอย่ามายุ่งเดี๋ยวน้ำร้อนลวกเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่ถอยออก พยายามฝึกให้ลูกทำเช่นทำไข่เจียว ตีไข่ให้ลูกตีไข่ใส่เครื่องปรุงสอนเขาว่าต้องใส่ประมาณนี้เท่านี้เด็กวัยนี้จะเป็นช่างวัยที่ช่างจดจำมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากถึงผู้ปกครองนะครับทุกกิจกรรมพยายามให้เด็กได้เรียนรู้ได้เด็กให้เด็กได้ทำร่วมกับผู้ปกครองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ปกครองสำคัญมากในตอนนี้ในวัยนี้แล้วก็ในช่วงนี้ที่เกิดภาวะวิกฤตโรคระบาดนะครับเพราะว่าที่โรงเรียนเองก็ไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้นะครับฝากคุณครูนะครับชี้ชี้ชี้แนะท่านผู้ปกครองนะครับให้ท่านผู้ปกครองได้จัดกิจกรรมอย่างถูกต้องและเหมาะสมกับวัย สี่ถึงห้า ปีนี้นะครับเพราะเด็กวัยนี้นะครับรู้จักคิดมีเหตุผลมากขึ้นนะครับแต่บางครั้งยังแยกไม่ออกระหว่างเรื่องจริงเรื่องไม่จริงหรือเรื่องที่แต่งขึ้น อ่าเรื่องที่โกหกนะครับอ่า เพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นผู้ปกครองเนาะเราก็จะโกหกเด็กเพื่อให้เด็กได้อยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆเด็กกลัวอันนี้ก็พยายามอย่าอย่าทำนะครับสำหรับเด็กอนุบาลนะครับพยายามพูดความจริงให้กับเด็กนะครับให้เด็กเข้าใจอธิบายสิ่งต่างๆให้เด็กได้เรียนรู้นะครับฝากคุณแม่ผู้ผู้ปกครองด้วยนะครับ ครับสำหรับเด็กวัย ห้าถึงหก ปีอันนี้คือวัยที่โตขึ้นแล้วอนุบาลสามแล้วพร้อมที่จะเข้าสู่ป หนึ่งแล้ววัยนี้จะเริ่มเขียนเริ่มอ่านเริ่มอยากรู้นะครับอ่าเริ่มมีจินตนาการที่สูงนะครับโดยเฉพาะการเล่นบทบาทสมมุติเด็กวัยนี้จะชอบมากนะครับเริ่มเข้าใจเพื่อนเริ่มอยากมีเพื่อนเริ่มเข้าใจผู้อื่นนะครับสามารถดูแลตัวเองและทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองได้ เช่นอาบน้ำแต่งตัวได้เองนะครับอ่ามีการเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว วัยนี้ การดูแลผู้ปกครองก็เหมือนกันต้องใกล้ชิดนะครับแล้วก็ให้ให้เด็กได้มีความสุขในการเรียนรู้เช่นคุณครูให้ใบงานไปเนี่ยท่านผู้ปกครองก็แนะนำสร้างกฎกติกาไว้เลยว่า อ่าให้หนูทำใบงานนี้ให้เสร็จแล้วค่อยไปเล่นนะ หรือให้หนูทำใบงานนี้ให้เสร็จแล้วเรามาทำกับข้าวกัน หรือให้หนูทำใบงานนี้ให้เสร็จแล้วหนูไปอาบน้ำแล้วค่อยไปเล่น ไม่ใช่ว่าโยนโทรศัพท์ให้ลูกลูกก็จะเคลียร์นะครับ TikTok ดู TikTok กันโอ้สนุกสนานนะครับ บางคนผู้ปกครองช่วงนี้หยิบโทรศัพท์มาดูเนี่ย เห็นคลิปลูกนี่ตกใจเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวัง นะครับระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยสำหรับเด็กในวัยนี้ด้วยนะเพราะว่าเด็กในวัยนี้จะเป็นเด็กที่เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วนะครับชอบวิ่งชอบปีนป่ายชอบโหนไปมาตัวนี้นะครับแล้วก็ชอบลอกเลียน ลอกเลียนแบบด้วยนะครับ จดจำเรื่องราวต่างๆได้ดีด้วยนะครับตัวนี้นะครับธรรมชาติของเด็กวัย สามถึงหก ปีคร่าวๆที่จะให้ท่านผู้ปกครองได้รับรู้นะครับฝากคุณครูชี้แนะเพิ่มเติมด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับเรามารู้จากการ แนวทางในการส่งเสริมนะครับการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กวัย สามถึงหก ปีเนี่ยนะครับ สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองควรทำอะไรบ้างแล้วก็ทำอย่างไรบ้างนะครับ กิจกรรมทำได้ไม่ยุ่งยากนะครับให้เด็กได้เรียนรู้ ผ่านการลงมือทำนะครับอย่างหลากหลายนะครับให้ ที่สำคัญนะครับสามารถปรับและยืดหยุ่นในการทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับให้เหมาะสมกับอยู่ที่บ้านนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย จัดพื้นที่ให้เขานะครับจัดมุมให้เขานะครับให้เหมาะสมกับการทำกิจกรรมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับต้องมีความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจัดหาอุปกรณ์เช่นดินสอกระดาษสีเทียนสีน้ำนะครับให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านกิจวัตรประจำวันนะครับ อ่าเช่นกิจวัตรประจำวันเนี่ย ทำอะไรบ้างกับเด็กปฐมวัยที่ทำได้ เก็บที่นอนได้ไหม ได้ครับนะครับเก็บที่นอนฝึกให้เด็กพับฝึกให้เด็กเก็บฝึกให้เด็กปัดเด็กกวาดเด็กเช็ดเด็กถูนะครับสำหรับครอบครัวที่มีความพร้อมมีห้องนอนของของลูกนะครับหรือว่านอนรวมกันอย่างเงี้ยก็ สอนให้เขาพับที่นอนพ่อพับที่นอนแม่ด้วยนะครับล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวล้างมือกินข้าว อีกหลายอย่างนะครับที่เราสามารถให้เด็กทำได้ในวัยนี้นะครับฝึกอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับในช่วงแรกๆเราก็พาทำคอยระมัดระวังหลังๆเราก็เริ่มปล่อยเองนะครับเช่น กวาดบ้านถูบ้านอย่างเงี้ย สามารถทำได้นะครับสำหรับเด็กในวัยนี้นะครับอาจจะไม่สะอาดถูกใจคุณพ่อคุณแม่แต่อย่าลืมว่าอันนี้คือการฝึกฝนสำหรับเด็กปฐมวัยได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับดูแลให้ดีนะครับดูแลเด็กๆให้ดีแล้วก็ฝึกเขา ให้ต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่าปล่อยปละละเลยนะครับ หรือว่า บ้านใครทำสวนนี่ดีเลยเด็กได้เคลื่อนไหวได้เล่นกลางแจ้งนะครับได้ขุดดินพรวนดินได้ปลูกต้นไม้นะครับและระหว่างที่ปลูกต้นไม้พ่อแม่ผู้ปกครอง ก็ส่งเสริมกิจกรรมวิทยาศาสตร์ไปด้วย เช่นการเจริญเติบโตของต้นไม้ พาเด็กไปสังเกต พาเด็กไปวาดภาพต้นไม้ พาเด็กไป ดูแลต้นไม้ พาเด็กไปดูสังเกตการเจริญเติบโตต้นไม้ ให้เด็กบันทึกสม่ำเสมอ เด็กก็จะได้ทั้งศิลปะ ได้กิจกรรมกลางแจ้ง ได้กิจกรรมเสริมประสบการณ์จากวิทยาศาสตร์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อนอกจากนั้นแล้วสุขอนามัย การหมั่นล้างมือนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องแนะนำเด็กด้วยนะครับในวัยนี้ กิจกรรม ร่วมกันกับเด็กนะครับ หากผู้ปกครองไม่มีเวลาทำอย่างไรนะครับ ฝึกให้เด็กเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว จากผู้คนที่อยู่รอบตัวนะครับ ให้เด็กได้เล่นอิสระบ้างนะครับ แล้วก็แนะนำก่อนที่เด็กจะไปเล่นเล่นกับเพื่อนบ้าน หนู ฟังพ่อกับแม่ก่อนนะ เวลาหนูจะไปเล่นกับกับเพื่อนๆเนี่ย อ่าต้องรู้จักการแบ่งปัน ต้องเล่นกันดีๆ ต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ ฝึก ให้เด็กเรียนรู้กฎกติกาทางสังคมด้วย ก่อนที่จะไปเล่นกับเพื่อนบ้านนะครับ บางคนนี่ปล่อยปละละเลยให้เด็กไปเล่นเลย เป็นยังไงครับ แย่งจักรยานเพื่อน แย่งฟุตบอลเพื่อน ตีเพื่อน อ่า ปัญหาที่ตามมาคือเพื่อนบ้านทะเลาะกันนะครับ พ่อแม่ไม่ถูกกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สร้างกฎกติกาฝึกระเบียบวินัยลูกเราก่อน ก่อนที่จะให้ไปเล่นกับเพื่อนบ้าน นะครับ แล้วก็ดูแลห่างๆนะครับ เราอาจจะไปพบปะเพื่อนบ้าน แต่ช่วงนี้ก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ ในการที่ ปล่อยให้เด็กไปเล่นกับเพื่อนบ้าน จริงๆแล้วถ้าเป็น เพื่อนบ้านที่คลุกคลีกันอยู่แล้ว รู้จักกันอยู่แล้วว่าปลอดโควิดแน่นอน อันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ แต่ถ้าเป็นเพื่อนบ้านที่มาจากต่างถิ่นในชุมชนใหญ่ เราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเขามีการป้องกันมีการเฝ้าระวังหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วฝากท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ <coughs> ครับ และที่สำคัญ ชวนลูกคุยนะครับ ลูกเล่นโทรศัพท์อยู่ หรือว่าลูกดูทีวีดูอยู่ ลูกเล่นเกมอยู่ ลูกดูการ์ตูนอยู่ พยายาม ทำกิจกรรมกับลูกนะครับ อ่า มีการบ้านมา มีของมา มีอาหารที่จะทำร่วมกัน พาลูกทำนะครับ กินข้าว ก็สามารถสอนลูกได้ไหมครับ กินข้าวเนี่ย สอนได้นะครับ เวลากินข้าวด้วยกันเนาะ อ่า วิธีง่ายๆเลย สอนลูกตักข้าว ให้พ่อให้แม่ ปริมาณในการตักข้าว วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เรามาใช้ ช้อน ตะเกียบ ทัพพี หม้อ ถ้วยจาน ให้เด็กได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็อาหาร เช่น ผัดผักบุ้ง ทำอย่างไร ผัดผักบุ้งเนี่ยทำอย่างไร อ่า ก่อนที่จะมาเป็นผัดผักบุ้งได้ นะครับ อันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็สอนได้นะครับ อธิบายด้วยนะครับ ฝึกเด็กตรงนี้ได้นะครับ กิจกรรมที่น่าสนใจอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมศิลปะ วาดภาพระบายสี นะครับ พับกระดาษ ปั้นแป้ง พิมพ์ภาพ แป้งไม่มีทำยังไงครับ ดินน้ำมันนะครับ ให้เด็กได้ทำนะครับ เล่นทรายหน้าบ้านก็ยังได้นะครับ เพื่อฝึกกล้ามเนื้อ ฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมือเด็กนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมดนตรี การฟังเพลง การร้องเพลง การพูดคำกร คำคล้องจอง พ่อแม่บางคน ผู้ปกครองบางคนอาจจะ ไม่สันทัดเรื่องแบบนี้นะครับ ก็เปิดเพลงให้เด็กฟัง หรือว่าให้เด็กดูทีวี มีเพลงมีอะไรประกอบ ก็การปรบมือปรบมือ อย่างนี้ก็ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับที่คุณครูสอนนะครับ กรณีที่พ่อแม่ผู้ปกครอง อ่ามีความพร้อมให้เด็กเรียนรู้ได้ดีจากสื่อเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้นะครับ จากแท็บเล็ตจากคอมพิวเตอร์นะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้สื่อ นะครับ โดยให้เวลาอยู่กับเด็กอย่างเต็มที่ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เด็กเล่นแท็บเล็ตเล่นสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ จน จนไม่มีเวลาพูดคุยกันนะครับ ตรงนี้นับว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับ ในการสอนให้ลูกเรา ใช้สื่อใช้เทคโนโลยีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วฝากผู้ปกครองเลยนะครับ การใช้สื่อเทคโนโลยีเนี่ยที่จะคุ้มค่าสำหรับเด็กปฐมวัยมากที่สุดเลย ไม่ควรเกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ อย่าให้เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงเด็กจะ จิตใจก็จะอยู่กับเทคโนโลยีมากเกินไปนะครับ เราอาจจะทำข้อตกลง นะครับ ในการใช้อุปกรณ์ด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้เด็กได้ร่วมงานบ้านด้วย นอกจากการเรียนแล้ว ให้เด็กได้รีแลกซ์ในการใช้สื่อเทคโนโลยีด้วยนะครับ แต่ตามความเหมาะสมนะครับ ไม่ควรให้เล่นนานจนเกินไปนะครับ อันนี้ฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ